ตามีหลักการเลือกมาเลี้ยงยังไงเอาผมเห็นมีแต่อ่างไงตัวใหญ่สูงๆนี่หลักการเลือกพ่อพันธุ์แม่แม่พันธุ์มาเลี้ยงนี่ ตามีหลักเบิ่งยังไงโอ้ตัวนี้เป็นตาเลี้ยงโอ้ตัวนี้บ่เป็นตาเลี้ยงนี่ตามีหลักแนวใด
บ่เฮาก็เบิ่งนี่นะว่าตัวที่โครงสร้างมันดีบ่
อ่ะ โอ้อันดับแรกนี่โครงสร้างก่อน
เออเฮาก็ว่าโครงสร้างตอนเฮาซื้อมันสิจ่อยหรือสิอ้วนก็แล้วแต่
ครับ อืมบ่เกี่ยวกัน
เฮาก็ดูว่าโครงก็บ่เกี่ยว
จอยบ่จอยนี่บ่เกี่ยวกันเฮาเบิ่งโครงสร้างเป็นหลัก
เออ เอออยู่กับเฮามารักษา
ครับโอ้
ครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวตาซื้อแน่เนาะครับตาเนาะ
ซื้อ <laughs> เอาซื้อจริงแล้วบ่
เอาซื้อเลนก็ได้ตาซื้อเลนก็ได้
อ๋อโอ้ยแล้ววิซื้อเล่นมีแต่ซื้อเขาพ่อใหญ่ป่าเท่านั้นล่ะ
เอิ้นพ่อใหญ่ป่า
ครับ
บ้านเฮาบ้านหยังไงตา
บ้านโนนสามัคคี
บ้านโนนสามัคคีตำบลหยังคือครับ
ตำบลคำแก้วอำเภอโซ่นี่
ตำบลคำ อ๋อตำบลคำแก้วอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬเนาะตาเนาะ
ครับ
ตาเลี้ยงควายมีตัวงามมาตาเนาะ
ครับ
ไปพาลูกพาหลานเข้าไปเบิ่งในตา คนเลี้ยงควายหลายเด้อพี่น้องเฮา
เออ
มื้อนี้วันแม่ครับผู้ใดบ่ทันได้ไหว้แม่พ่อแม่ย่างก็ไหว้แม่เด้อพี่น้องเด้อ
เลี้ยงหลายอยู่
ตามีจักตัวครับจักแม่ตัว
อยู่นี่แม่ใหญ่มี มี
หามาเบิ่งตัวนี้ก่อนนะ
มีสามแต่ว่าแม่นั่นแม่นางบ่ทันได้คลอด
มืดเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ตัวนี้งามเว้ยตัวนี้ตา ไงคักอ่างอึลึงเลยนะตานั่นนี่
เนี่ย เออเออ
เห็นบ่ล่ะพี่น้องนี่
เออ
โอ้งามของเราอีหลีตัวนี้สูงเท่าใดตาได้วัดอยู่บ่
ว่าร้อยสามสิบบ่ขาดจักแม่นสามแม่
อืมสามแม่ร้อยตัวนี้ซื้อหน่อยซื้อหลายในตานี่
ตัวนี้วะซื้อหกหมื่น
ครับ
หกหมื่นสาม
หกหมื่นซุมื้อนี่แสนหนึ่งขายบ่ตาตัวนี้
กูมือวะ
บ่ซุมื้อสิขายบ่แสนหนึ่งนี่
โอ้ช่วงนี้มันไม่เอาคันไม่ขายกับพุ่นแล้วมันก็สิได้ราคาแสน แม่นี่
<laughs> ตัวนี้งามครับพี่น้องอ่างไงเลยพุ่นน่ะกี้เลย
เออเออ เนี่ยมันออกลูกนั่นนั่นลูกมันอันนี้สองวัน
หนาพร้อม โอ้หัวจะออกลูกบ่
เออแล้วมันน้องมันออกเนี่ยมันติดกินอยู่เลย
โอ้เพิ่นออกลูกยังมือแล้วตา
ได้สามมื้อนี่วะ
เจ้าน้องบ่ทันออก
น้องมันบอกมันสิ
คือบ่ฉีดยาออกซิโตซินนะครับออก
มันก็ออกเรื่อยๆ
มันออกอยู่เรื่อยๆอยู่
เออมันก็ออกเรื่อยๆตอน
มันต้องได้ล้างมดลูกมันเลยตาเอ้ย
ตอนมันเหี่ยว
ยินบ่ตาเป็นได้ที่ต้องล้างมดลูกฉีดยาขับโรคออก
ฮะ
โอ้หัวจะออกลูกนะตาเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นพ่อได้แล้วน่ะนอนอยู่นั่นน่ะ
ป่วยแนวซื้อมาบ่รู้ว่าเขาก็สิพันธุ์พื้นบ้านเนาะนี่ล่ะ
อืม ตาไปซื้อได้ก็ได้หกหมื่นพี่น้องเออเบิ่งพี่ครับกล้วยหกหมื่นเราไปซื้อได้ยังไงตาซื้อมาทางไหนตานี่
โอ้ยซื้อน้ำพ่อค้าพ่อค้าเขามาขายให้
โอ้โอ้จังหวะโอกาสเนาะ แปดหมื่นก็สิขายอยู่เออแสนหนึ่งก็สิขายอยู่ที่ คันไหนราคา
แต่ว่าช่วงนี้แม่นเท่าไหร่คือเอามาขายสิเจ้าโลกก่อนเพราะแม่นมันมันมันดี
<laughs> ครับ
แล้วอยากได้ลูกไว้สก่อน
ครับปะย่างกับพี่ตาเบิ่งแม่ต่อไปตัวนี้อ่างไงพี่น้องนี่
ครับ อืมแม่นี่ก็
สูงร้อยสามห้าได้อยู่ครับตัวนี้ครับนี่
แม่นี่ก็ เออ บ่ลดสามเจ้าโตดอกสามห้าสาม
ร้อยสามห้า งามครับตัวใหญ่
แม่อยู่ไหนพูดก็
อาจจะลูกสี่ลูกห้าแล้วครับนี่
คัก เออประมาณนี้ล่ะควาย
เราซื้อมาหกหมื่น
อ่า
โอ้เราว่าแสนหนึ่งเราบ่ขาย
<laughs>
พี่น้องมาแอวแล้วผู้ใดอยากได้เอาเบิ่งอีกตัวต่อไปพี่น้องบัดนี้
อ่า อ่า
ตัวนี้ไปได้ว่าอย่างไรตานี่
ตัวนี้บ่
ครับ
ขายเป็นขายห้วยมันก็อยู่นี่มันมันมีลูกติดตัวให้ขายกับลูกมันก็หลักแปดขึ้น
อืม แปดขึ้นตอนตาซื้อมาเท่าใดสัน
ซื้อมากะมันสองปีแล้วเนาะก็
โอ้มาอยู่ในห้องสองปีแล้ว
ครับซื้อแต่แม่มันหก
ตัวนี้มันมีทองหรือเปล่าครับนี่
นี่แหละซื้อแต่แม่มันก็หกสิบแล้ว
อ๋อ พ่อโอ้ตากี้เนาะ
ครับ
บ้านนี้พ่อตัวใดในท้องเพิ่นมัน พ่ออยู่ในคอกเขานี่บ่
พอมันก็ซื้อมากันอยู่ในคอกเขากับพ่อธรรมดา
บ่ตัวอยู่ในท้องนี่ไหม
โอ้ตัวในท้องนี่บ่บักนี่ล่ะนี่นี่
ครับ อ๋อบักทัดไปนั่นว่าเถอะ
อ่าบักเตี้ยนี่เป็นพร
อ๋อตัวนี้ก็ยืดร้อยสามห้าพี่น้องเอ้ยไปตายยางอีกจังหน่อย
เออ เออบักเตี้ยนี่มันพัน
ตายข้วยในคอกพี่น้องเอ้ย
บักนี่มันพัน พัน พันเนื้อนี่
ท่านเนื้อใช้เพชรอุดรบ่ตา
ก็บ่ได้สามเขาเขามาไกล
หนาอยู่เด้เนาะ
เขาว่าพันเนื้อหนาขาใหญ่
ขาใหญ่แข้งขาดีเนาะ
เออหนขามัน
ครับ
ควายยังน้อย
อืมตาเลี้ยงมาดนหรือเปล่าเลี้ยงควายครับนี่
คันได้ ควายซื้อน้ำเขาคือกันระหว่างเดือนเมษานี่
ว่าตาเริ่มเลี้ยงควายนี่มาดนหรือเปล่า
โอ้โหมันก็หลายปีแล้วสิบกว่าปีที่แต่ว่า
โอ้ตั้งแต่เลี้ยงมาอยู่นี่
แต่มาอยู่นี่ประมาณสิบกว่าปีมันมันสองชุดสามชุดแล้วนะ
อ
นี่เป็นืชุดที่สาม
ม ลักษณะตาเลี้ยงนี่เลี้ยงแนวไหนซื้อมาแนวไหนตา
เตี้ยงก็ ขายไปแน่แล้วเขาก็ โลออกไว้เสา
อ๋อ
ก็เลยเสาแล้วก็บ่เป็นตะอยู่ก็เลยมาซื้อมาอีกชุดสองชุดสาม
ซื้อไหม ชุดสามแล้วนี่
ครับ
โอ้มันบ่เป็นได้บ่เป็นได้อยู่
เกิดว่าอยากเซาแล้วมันเกิดเลยบ่มีแนวเฮ็ดก็เลยซื้อมาอีก <laughs>
<laughs> ไปงาหุ่นแต่เฮาไปเบิ่งทางหุ่นโอ
ก็ซื้อมาอีกมาเฮ็ดไปจังซี่แหละ
้ เสื้อนี่ในห้อยเอามาให้มันบ่ตานี่
เออซื้อไม่ห้อย
ในห้อยเอามาให้ถือแพงกับต่อรองกันอยู่หั่น
ห้อยมาให้ ต่อรองกันตามเขามาเฮามักเขากะ
บ้านเฮามาเลี้ยงโดนบ่ได้เฮาไปขายเพิ่นบ้านนี่
โคมันก็เป็นปีสองปีส่วนมากได้ขายลูกมันก่อนนะ
โอ้
ขายลูกมันจากสุดสองสุดแล้วเขาก็
ไปขายเมีย
สุดสุดท้ายเขาขายแม่กับลูกไปเลย
โอ้ เฮาก็ค่อยซื้อเขามาใหม่บ้านนี่
ครับ
แสดงว่ากับมีกำไรแน่อยู่ฟังเสียงเว้านี่เนาะ
อืมขายอยู่เขาเฮ็ดแนวน่ะ
เห็นเงินแสนอยู่
คันเขาซื้อมาสิเขามาขายกำไรมันหลายปานใดมันเพราะว่ามันเขาก็ซื้อต่อเขามาแพงแล้ว
ครับครับครับ
อืมเขาก็ต้อง
เขาอาศัยว่าเลี้ยงลูกหน่อยนึง
เลี้ยงลูก
ขายลูก
ขายลูก
บ้านนี้หลังมาก็ค่อยมาขายเมียเพิ่นอีก
หลังมา คันกาว่าแม่มันเขาสิโลออกแล้วก็เอาไปกับลูกมันก็ได้ราคาขึ้นมาอีกนะ
อ๋อเทคนิคพี่น้องเอ้ยเลี้ยงควายครับ
เออ
มันอาจสิได้บ่หลายแสนแต่ว่าก็ได้อยู่
เออก็เอาก็ใครอยู่นะใครก็อยู่
ใครก็อยู่ซื่อ
ล่ะแนวผู้เฒ่าเนาะมันก็หางานเสริมมันก็ใครอยู่
ครับ โอ้
ใครของเขาอยู่
พี่น้องผู้ใดมีพอเพิ่นอยากให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม อืมทั้งเขาได้กำลังเขาพร้อมเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยัง
ครับ
<laughs> อะไรลอง
ครับครับ
เออ
ออกไม่พี่น้องในสองสามมือลกแม่เขายังบ่ออกอยู่
เออ
โอ้เข้าไปข้างในได้บ่ตาไปพาพี่น้องไปฟังคุณ
นี่แม่ แม่นี่ แม่นี่ยาว
ครับโอ้
ยาว
สิปล่อยอีกย่ำใดบัดนี้ตาคิดไว้นี่
ลูก ข้อบ่เก่าแน่บ่ได้
คิดไว้
แล้วถ้าก็ ที่แน่ๆคือว่าคันน่ะก็แรงนี่ก็สิเอาออกแน่ก็บ่จัก แล้วแต่เบิ่งราคาดีแน่ก็พอได้แน่ก็อาจสิขาย
อืม โอ้เป็นไปได้คือกัน
อันน่ะ มันก็ช่วง
ยังยังตัวนี้ตามมาเท่าใดตัวนี้
ตัวนี้บ่
ครับ
ว่าแปดสิบแล้วนี่กับลูกคนนี้นี่อีเป็นหน้ามัน
ลูกชายใดคืองามแต่ลูกคุณ
ลูกแม่นแม่นี่จักมันใช้ได้แล้วก็บ่ได้ตาม ก็แม่มันก็ขาใหญ่หึกดีเด้ลูกมันตอนมามันอ้วน
ครับ
โอ้คักเดี๋ยวนี้มันลงแล้วเพราะว่ามันออกนมเด้
อืม โอ้ครับครับพี่น้องเอ้ยคุยแล้วคุยตาเรา
แต่แต่ตอนนั้นมาไม่ได้กินนมบาดนี้มันก็
ครับ ขั้นตัวนี้ขายนี่ตาจะขายเรียงเลยนี่
ห้วยคันกับลูกมันก็สิบ่บัก เลาะๆแสนคือว่าหั่นบ่หรือสิแสนกว่าบ่ฮ้องเพิ่นแสนกว่า
รอ รอเสียนเนาะงามพี่น้องงาม
หรือเฮาตอนพวกเฮาเฮาขายเนี่ยตัวนี้ลูกออกอีกก็เป็นสามขายเข้าสุดมันก็สิบ่ตกแสนสองแสนสามพุ่นบ่
ครับ เออ โอ้ครับครับครับตามีหลักการเลือกมาเลี้ยงยังไงเอาผมเห็นมีแต่อ่างไงตัวใหญ่สูงๆนี่หลักการเลือกพอพันธุ์แม่แม่พันธุ์มาเลี้ยงนี่
อ๋อ
ตามีหลักเบิ่งยังไงโอ้ตัวนี้เป็นตาเลี้ยงโอ้ตัวนี้บ่เป็นตาเลี้ยงนี่ตามีหลักแนวใด
บ่เฮาก็เบิ่งนี่นะว่าตัวที่โครงสร้างมันดีบ่
อ่ะ โอ้อันดับแรกนี่โครงสร้างก่อน
เออเฮาก็ว่าโครงสร้างตอนเฮาซื้อมันสิจ่อยหรือสิอ้วนก็แล้วแต่
ครับ อืมบ่เกี่ยวกัน
เฮาก็ดูว่าโครงก็บ่เกี่ยว
จอยบ่จอยนี่บ่เกี่ยวกันเฮาเบิ่งโครงสร้างเป็นหลัก
เออ เอออยู่กับเฮามารักษา
ครับโอ้
ถ้าผมไปซื้อนี่
ครับ
แม่นสิจ่อยก็อย่าเบิ่งโครงสร้าง
ครับ ครับโครงสร้าง
เฮาเบิ่งว่าควายนี่จ่อยอึดหญ้าหรือจ่อยเขาเลี้ยงบ่ดีเฮาก็เบิ่งเฮาค่อยเลี้ยงเนาะ
อื มครับ
แล้วเบิ่งลักษณะควายตัวนี้มันสิกินหญ้าดีหรือบ่กินหญ้าดี
ครับ
เฮาก็รู้เพราะเฮามัน
แสดงว่าตาเบิ่งโครงสร้างมันใหญ่มันอันนี้แล้วบัดนี้ตามาขุนขุนอาหารเนี่ยขุนนั่น
อ่า อ่าเออเอาหญ้าละอย่างเดียวอย่างเดียวบ่ได้เกี่ยว
ขุนหญ้าให้กินอย่างเดียว เฟี้ยงเฟี้ยงได้ให้บ่
ฮะ
เฟี้ยงได้ให้บ่
เฟืองหญ้ากับเฟือง
หญ้ากับเฟี้ยง
นี่แหละคือตอนเช้าเฮากินหญ้าตอนบ่ายเฮาก็เอาเฟืองให้กินฮอดค่ำแล้วก็เลิ้กนอน
ครับ โอ ครับบ่จำเป็นต้องให้หัวอาหาร
บ่ได้ให้จักเทื่อ
ให้แต่หญ้าอย่างเดียวก็อ้วนได้
อย่างน่ะมีแต่หญ้าบ่หัวอาหารจักเทื่อ
พวก ขี้กระตือกได้ไทยเพิ่นอยู่ยาไทยพยาธิ
ทายอยู่
อ๋อยาขี้กระตือกต้องได้ไทยเนาะตาเนาะ
ให้เขาให้เขามาฉีดอยู่วางยาวางใด วางเอาไม้ใหม่วางสองเดือนทั้งหลัง คาขี้กระตึก
ครับอืมขาดบ่ได้เนาะ
โอเค อ่า
ยาบำรุงได้ให้อยู่บ่บัดนี้
ยามลุงบ่
บ่ได้ให้ให้แต่ขี้กระตือกอย่างเดียว
ช่วง ช่วงสุดก่อนให้อยู่นี่เด้ซื้อยาอันนี้ยาควายกาพลาพวนลาเพื่อนมากอก
อืม อืมยาผงยาผง
ครับ
อืมเอา มีหยังที่ฝากให้พี่น้องเลี้ยงควายแหน่ตอนนี้ ที่เบิ่ง YouTube ทั่วโลกเลยล่ะหนึ่งเขาเจ้าก็ยังบ่ทันได้คิดว่าสิเลี้ยงหรือบ่เลี้ยงดี
โอ้ย
ยังตาเลี้ยงมีแต่กำไรแน่ๆแม่นบ่
เออก็
มีมีอยู่บ่ขาดทุน
บ่ขาดดอก
บ่ขาด
แต่ว่าก็คันเฮาขายเร็วนี่ มันก็แล้วแต่ซื้อ
ครับ
แล้วเฮาซื้อตอนเฮาขายก็แล้วแต่ว่า
อืม
ตอนมันก็อยู่เฮาจะขายซ่องเฮาจะขายนี่
ครับ
กะว่าตัวนี้เฮาเลี้ยงไปเบิ่งแล้วเฮารู้ว่ามันมันบ่ดีมันบ่ฮู้หรือว่ามันกินยาบ่ดี มันนั่นอ้วนอันหยัง ถือเขาขายแต่ว่อยขาดทุน
อืม
มีกำไรด้ำเล็กด้ำน้อย
คือ
สองพันสามพันนึง
คือเบิ่งแล้วตัวใดกินยาบ่ดี
เนาะก็คัด
เลี้ยงบ่เป็นที่ใหญ่บ่บ่บ่ใหญ่เป็นหน้า
ครับ
ขายออกแต่ว่าจะขาดทุน
ขายออก บ่ขาดทุน
โอ
แล้วเทื่อ้ก็เฮาก็เอา แถวพ่อค้าเขาไม่เบิ่ง
ครับ ครับ
มาตนกัน
อืมมาแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนกันโอ้
แลกเปลี่ยนกัน ของเขาดีกว่าเขาก็เติม
ครับ ถ้าเฮาดี
ของเขาบ่ดีต้องเขาเขาก็เติมเขา
ครับ อ่าพี่น้องเลี้ยงควายเบิ่ง
แล้วแต่ตกลงกันมันเป็น
เบิ่งควายเป็นหลักในการกินหญ้าเนาะตาเนาะ
เออเขาคน
ถ้ามันกินหญ้าบ่ดีบ่ฮู้บ่หยังก็แลกเปลี่ยนกันหรือขายออก
เออ เออแลกเปลี่ยนกันขายออกก็แล้วแต่จังหวะมันอันนี้มันก็
ก็ว่ากันไป ครับ มันต้องมีเทคนิควิธีการเลี้ยงเว้ยควายเนาะค่อยจะได้กำไรเนาะตาเนาะ
เออ เออเออ บ่ขาดจักเทื่อแต่ว่าแต่ว่า
เอาเอา ครับ ครับบ่
คันสมมุติผู้อยากเลี้ยงก็
ครับ ครับ
ห้วย มาคิดหนึ่งก็
เออ
คนละควายบ่แม่นดูเติบเลย
อืมต้องต้องรู้ความบัดนี้
เออคันคือ อยากเฮ็ดแน่ทั้งหลายงานเฮ็ดแน่ก็บ่ไหวดิ คู่สมัยนี้เลี้ยงควาย
อืม ครับ
ตอนว่าเลี้ยงคิดว่าเลี้ยงง่ายเห็นหมู่เลี้ยง
ครับ
ว่าง่าย
ครับ
มันบ่แม่นเด้
อืม
คันสิหลายอย่างไปเฮ็ดให้ต่างเฮ็ดแน่ซื้อควายมาไว้นำ
ครับ
บ่ได้แนวไหน
ครับอันแรกตาเราให้หลักการพี่น้องเอ้ยควายโค้งโค้งสางไง
มันต้องตัดสินใจ เออ
ตัวใดมันกินหญ้าเก่ง
เออเขาก็เอาไว้
ก็ไว้ตัวใดกินหญ้าบ่เก่งก็แลกเปลี่ยนกันไป
เออแลกเปลี่ยนกันไป
อันที่สองนี่เจ้าของต้องดู
เออต้องดูอีก
<laughs> ขี้ข้านบ่ได้ขี้ข้านบ่ได้
<laughs> ตื่นมา ขนาด นอนเดือเกินนี่เขาคิดแล้วว่ามื้ออื่นเขาสิเอาหญ้าใส่หม้องใดเขา
ครับ อืม โอ้ต้องคิดล่วงหน้า
เขาคิดล่วงหน้าไว้เลย
ของตานี่สิบ่สิสิบ่ใส่ปลูกหญ้าสิมีแต่ไปหาเกี่ยวเอา
หาเกี่ยวน้ำหัวน้ำสวนหม้องไหนมันมีก็ไปบอกกับ
อืมน้ำพี่น้ำน้องเฮานี่แหละติ
เออบอกกับเจ้าของเขาไว้น้ำสวนป่านสวนยาง
อืม ครับครับ
แต่เขาต้องไปถามเจ้าของเขาว่าได้ฉีดยาบ่ฉีดยาหรือแพงบ่หรือบ่แพงนี่
ครับ ครับเราก็ต้องมีข้อมูล
เออเออ
บ่แม่นว่าไปขอเจ้าก็เจ้าฉีดยาฆ่าหญ้านี่ก็รู้รู้คือกัน
เออบ่แม่นว่าเห็นนี่มองนี่งามนี่ไปรถก็บ่อย
บ่ได้แล้วเกิดเขา
บาดนี้ลางคนเขาก็สิแพงไว้
ครับ อืมครับ
เราต้องคุยกับเจ้าของเขาก่อนก่อนเขาเปลี่ยว
ครับครับเอาคลิปนี้
มันเป็น คู่มือนี่มันบ่คือแต่เก่า
ครับ ครับ
คันไผสนใจอยากเลี้ยงก็คิดเบิ่ง
เออ
ตัดสินใจอย่างดี
อ่าคิดถี่ๆ
ครับ
อ่าคิดดีๆ
ซื้อมานี่ซื้อง่าย
อ่า ครับ
ตอนขายมันยาก
อืม
เขาต้องมาสรุปตอนนี้
ครับ ตอนขายนี่ถ้าขายอันใจฮ้อนก็บ่ได้กำไรเด้
อ่า
เนาะตาเนาะ
อ่า
ครับ เป็นหลักการดีๆพี่น้องครับเอาตาซื้อได้ก็บอกพี่น้องคนใหม่แน่
น้อง เออ ก็ เออเสื้อพ่อใหญ่ป่า
พ่อยีป่าเนาะ
อยู่บ้านโนนสามัคคี
ครับ ผมกับพ่อยีป่าพี่น้องเอ้ย
คันต้องการอย่างว่าเบิ่งกับบ่เบิ่งควายว่ามันได้แบบ
มื้อนี้ได้ความรู้หลาย กำ
สู้ตัวอยู่
ครับ ครับกำลาพระจากพี่น้องไปก่อนนะครับ
โครงสร้างดี
เด้อ
เออ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
อ่า
ขอบคุณครับสวัสดีครับตู้ป่าครับ
ครับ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 อ่า
ครับพ้อไม่คลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ